มาดูแบบฝึกหัดกันหน่อยนะครับ ในข้อ สองร้อยหนึ่ง นะครับ พรบสถานพยาบาล สี่หนึ่ง ประกาศวันใด ประกาศ ยี่สิบสี่ บังคับ ยี่สิบห้า ใช่ไหมครับ งั้นก็ประกาศ ยี่สิบสี่ บังคับใช้ ยี่สิบห้า นะครับ มีนา สี่หนึ่ง ต่อไปขอคัดข้อที่น่าสนใจมานะครับ จากพรบสถานพยาบาล ข้อใดคือความหมายของคำว่าสถานพยาบาล อันนี้นิยาม ใช่ไหมครับ นิยาม งั้นย้อนกลับไปที่นิยามตรงที่เราเน้นจุดที่น่าสนใจนะครับ ความหมายคือสถานที่และก็ยานพาหนะ เอาสองคำนี้ก่อนนะครับ สถานที่กับยานพาหนะ งั้นเรามาดูนะครับ กอไก่บอกว่าสถานที่ซึ่งจัดไว้ไม่มียานพาหนะ น่าจะไม่ใช่นะครับ ขอไข่สถานที่ตลอดถึงยานพาหนะ น่าจะโอเคนะครับ สถานที่กับยานพาหนะ เอาติ๊กไว้ก่อนนะครับ ขอควายสถานที่รวมตลอดถึงยานพาหนะ อันนี้ได้ งองูสถานที่ที่จัดเตรียมไว้เพื่อการประกอบโรคศิลปะไม่มียานพาหนะ เอาออกนะครับ ข้อต่อไปครับ สถานที่รวมตลอดถึงยานพาหนะ อันนี้ก็น่าจะได้ สถานที่กับยานพาหนะ โอเค เราตัดกอไก่ ตัดงองู ออกไปได้ละ ตัดไปสองตัวเองนะครับ เอ่อ ต้อง ต้องค่อยๆอ่านนะครับ ท่านประธานโต้งกับเจฟครับ มึนๆไม่ได้นะครับ ต้องค่อยๆอ่านทีละคำ แล้วก็ใน ในข้อสอบครั้งที่แล้วมันก็มีแบบนี้นะครับ มี มีตัวให้เราอ่านเยอะๆ นี้เรา เราตัดไปได้ละ เราตัดไป ไปตรงนี้ไปได้ละ เราเหลือสถานที่กับยานพาหนะละ อ่ะ ไปดูต่อครับ ไปดูต่อที่สรุปย่อมีอะไรสำคัญอีก อย่างรวดเร็วนะครับ เขาพูดถึง เขาพูดถึงการประกอบโรคศิลป์ที่มีอะไร หมอ พยาบาล ผดุงครรภ์ ทันตะ กายภาพ กายภาพบำบัดนะครับ และเทคนิคการแพทย์เอาครบสายหมอนะครับ ครบสายหมอหมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้คือสายหมอแผนปัจจุบันมาหมด แล้วไงต่อ การประกอบวิชาชีพแพทย์แผนไทยอาของเรามาละนะครับ ฝั่งพอ ผอทอ ก็ต้องมีด้วยนะครับ แพทย์แผนไทยแล้วก็ประยุกต์นะครับ พอพอทอ แพทย์แผนไทยแล้วก็ประยุกต์ เพราะฉะนั้นมันต้องครอบคลุมคำนี้ด้วย และมันมีคำที่น่าสนใจก็คือต้องกระทำเป็นปกติธุระ ไม่ว่าจะได้รับประโยชน์ตอบแทนหรือไม่ก็ตาม โอเคนะครับ เราพอจำได้ละ ไหนลองไปตะลุยกัน โอเคครับ มาเริ่มดูจากข้อขอไข่กันต่อ เพื่อการประกอบโรคศิลปะโอเคประกอบโรคศิลปะ เป็นการประกอบวิชาชีพการแพทย์แผนไทยอ่ามีแพทย์แผนไทยแล้วนะครับแล้วก็มีแผนไทยประยุกต์อันนี้พวกเราแล้วนะครับพวกเราผ่านละโอเคยังได้อยู่ตามกฎหมายว่าด้วยวิชาชีพการแพทย์แผนไทยโอเค นี่ยังคงเป็นพวกเราอยู่ต่อมาหรืออันนี้แยกละ การประกอบวิชาชีพทางการแพทย์ การประกอบวิชาชีพทางการแพทย์และสาธารณสุขอื่นๆการแพทย์ตัวนี้ไม่มีแพทย์แผนไทยอันนี้แผนปัจจุบันครับ แผนปัจจุบันเพราะฉะนั้นเขาหมายรวม แผนปัจจุบันอยู่ในนี้หมดเลย ตามกฎหมายว่าด้วยการนั้นไม่ว่าจะได้รับประโยชน์ตอบแทนหรือไม่อันนี้ก็คุ้นๆว่าใช้ได้นะครับ แต่มันมีอีกคำหนึ่งไหม มันมีอีกคำหนึ่งว่าโดยกระทำเป็นปกติธุระนะครับโดยกระทำเป็นปกติธุระเพราะฉะนั้น ลองดูข้อขอไข่อันนี้ นะครับ ขอไข่ไม่มีคำว่าโดยเป็นปกติธุระ ฉะนั้นตรงนี้มันขาด นะครับขาดปกติ ธุระ อันนี้เลยไม่ใช่ละ แล้วคอควายล่ะคอควาย จัดไว้ประกอบโรคศิลป์ตามกฎหมายว่าด้วยการประกอบโรคศิลปะการประกอบวิชาชีพการแพทย์แผนไทยอามี แพทย์แผนไทยประยุกต์มีนะครับการประกอบวิชาชีพทางการแพทย์และสาธารณสุขอามีนี่แพทย์แผนปัจจุบันนะครับทั้งนี้โดยกระทำเป็นปกติธุระอ้าวไอ้นี่ครบเลย ไม่ว่าจะได้รับผลประโยชน์ตอบแทนหรือไม่ไอ้นี่ครบเพราะฉะนั้นคอควายครบครบกว่าขอไข่เอาวงไว้ก่อนนะครับ ผมไปดูข้องอจอจานครับจะตัดสินละ สถานที่ยานพาหนะโอเคประกอบโรคศิลป์ใช่แพทย์แผนไทยใช่ แล้วมาแพทย์แผนปัจจุบันเลยอ่าประยุกต์มีไหมครับขาดประยุกต์ครับ ขาดประยุกต์เพราะฉะนั้นขาดประยุกต์ก็ไม่ใช่คอควายสมบูรณ์กว่างั้นอันนี้ก็ไม่ใช่แล้วนะครับ โอเคอันนี้ละเอียดนะเล่นเล่นยากด้วยนะครับ โอเคครับตัวอย่างข้อต่อไปสองร้อยเจ็ดอย่างข้อสองร้อยเจ็ดนี้เขาบอกว่าคำว่าผู้รับอนุญาตคือใครครับ ผู้รับอนุญาตข้อนี้เน้นเลยนะครับข้อนี้ จำไม่ยากแล้วถ้ามาเราจะได้เราจะได้ ฟันได้ เน้นๆเลยนะครับข้อสองร้อยเจ็ด ใบอนุญาตมันมีสองแบบคือผู้รับอนุญาตกับผู้ดำเนินการเมื่อกี้คือผู้รับอนุญาต ผู้รับอนุญาตก็คือผู้รับใบอนุญาตประกอบกิจตัวเราเจ้าของนะครับส่วนผู้ดำเนินงานนี่ลูกน้องเราหรือเราอาจควบได้อันนี้ก็คือจะมีคำว่าดำเนินการนะครับ โอเคงั้นตรงนี้ชัดเจนผู้รับอนุญาตก็จะต้องเป็นผู้รับใบอนุญาตเพื่อประกอบกิจประกอบกิจนะครับกอไก่ นะครับผมเชื่อว่าข้อแบบนี้มันจะเยอะมันจะออกมาเยอะนะครับข้อที่ข้อที่ตรงไปตรงมาไม่ยิบย่อยเกินไปนะครับพวกนี้พวกนี้น่าสนใจมากแล้วก็จำไม่ยากนะครับ ไปต่อครับ ต่อไปสองศูนย์เก้า ผู้ขอรับบริการในสถานพยาบาลคือคนที่เข้าไปใช้ในบริการคนเข้าไปขอใช้บริการเป็นใครก็ต้องเป็นผู้ป่วย นะครับ ผู้อนุญาตคือใครอันนี้เป็นตัวที่เราต้องท่องนะครับผู้อนุญาตพยาบาล สถานพยาบาลสถานพยาบาลก็ต้องเกี่ยวกับสุขภาพนะครับบริการสุขภาพเพราะฉะนั้น ตรงนี้ก็คือ อธิบดีกรมสนับสนุนบริการสุขภาพนั่นเองงองูนะครับ ต่อมาครับ ประธานกรรมการคือใครประธานกรรมการ ของคณะกรรมการสถานพยาบาลคือใครครับตรงนี้ก็เป็นจุดที่ที่ต้องจำได้นะครับ โอเคครับในหมวดของคณะกรรมการประธานก็คือปลัดสาธารณสุขนั่นเองนะครับ งั้นคำตอบก็คือข้อกอไก่ ข้อต่อไปน่าสนใจก็คือข้อสองหนึ่งหกนะครับกรรมการ พ้นจากตำแหน่งเมื่อใดครับกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิพ้นจากจากตำแหน่งเมื่อใด เขาจะพ้นเมื่อตาย ลาไล่ล้มไร้พ้นคุกนะครับตายลาลาออกอันนี้ใช่ เขาถามข้อใดไม่ถูกต้องนะครับ ไล่รัฐมนตรีไล่ออกอันนี้ใช่ ล้มล้มละลายใช่ นะครับไร้ ไร้ความสามารถนะครับไร้ความสามารถ พ้นก็ถูกให้พ้นจากวิชาชีพนะครับคุกก็ติดคุก พ้นจากการเป็นผู้ประกอบโรคศิลป์อันนี้ใช่ก็พ้นนะครับแล้วคุกก็ติดคุกเอามันถูกหมดเลย ข้อนี้ที่น่าสนใจก็คือ ละหุโทษครับผิดประมาทละหุโทษละหุแปลว่าเบานะครับโทษที่เบา โทษเบาไม่ใช่นะครับจะต้องเป็นโทษที่จำคุกโดย โดย โดยสิ้นสุดแล้วนะครับตัดสินสิ้นสุดแล้วแล้วก็ เว้นความผิดโดยประมาทประมาทนี้มันเป็นโทษเบานะครับงั้นข้อที่ผิดก็คือตรงนี้นะครับ งั้นข้อนี้ จึงต้องตอบข้อจอจานนะครับ ต่อไปครับ ขอคัดข้อที่น่าสนใจนะครับ สถานพยาบาลมีกี่ประเภทครับ ข้อนี้เป็นอีกข้อหนึ่งที่ง่าย แล้วก็ ถ้าออกมาก็คือห้ามพลาดนะครับ ตรงนี้มีกี่ประเภท ประเภทก็คือค้างคืนกับไม่ค้างคืน มีสองประเภทเท่านั้นนะครับ ก็คือสถานพยาบาลประเภทที่ไม่รับผู้ป่วยค้างคืน กับสถานพยาบาลประเภทที่รับผู้ป่วยไปค้างคืน เพราะฉะนั้นอันนี้ต้องตอบข้อขอไข่ ต่อไปครับ ข้อ สองร้อยยี่สิบเอ็ด ใครเป็นผู้มีอำนาจประกาศกำหนดมาตรฐานบริการของสถานพยาบาล ฉะนั้นคนที่เวลาข้อไหนที่ถามว่าผู้มีอำนาจประกาศเนี่ย มักจะเป็นผู้มีอำนาจสูงสุดในพรบนั้นนะครับ ใครครับก็คือรมต.สาธารณสุข รมต.สาธารณสุข อันนี้ก็ไปทุกพรบเหมือนกัน รมต.สาธารณสุข ตรงนี้ก็คือข้อจอจานนะครับ อย่าไปสับสนกับผู้อนุญาต ผู้อนุญาตไม่ใช่ผู้มีอำนาจประกาศนะครับ ผู้มีผู้อนุญาตในพรบนี้คือใคร ผู้อนุญาตในพรบนี้ก็คืออธิบดีกรมสนับสนุนบริการสุขภาพนะครับ แต่ไม่ใช่ผู้มีอำนาจตามประกาศประกาศกำหนดมาตรฐานบริการต่างๆ โอเค ต่อไปครับ ข้อ สองสองสาม ข้อนี้น่าสนใจ พรบสถานพยาบาลในการพิจารณาออกใบอนุญาตให้ประกอบกิจการสถานพยาบาลของผู้อนุญาต ออกใบอนุญาตนะครับ ให้ประกอบกิจนะครับ ใบอนุญาตประกอบกิจ ผู้ขอรับใบอนุญาตจะต้องจัดให้มีอะไรบ้าง คือตัวเราไปขอใช่ไหมครับ เราจะต้องจัดให้มีอะไรบ้างให้พร้อม แต่ถามข้อไม่ถูกนะครับ เดี๋ยวผมเอาที่เราสรุปมาหน่อยนะครับ โอเค แปะไว้ตรงนี้แล้วนะครับ เรามาดูประกอบกัน ดูอันที่ผมตัดเป็นคำสั้นๆก่อนนะครับ หนึ่ง มีแผนงานที่ได้รับอนุมัติ สอง มีสถานพยาบาล สาม มีเครื่องมือให้เขา มีผู้ประกอบวิชาชีพคือหมอพยาบาลต่างๆ แล้วก็มีชื่อสถานพยาบาล มาดูตัวเต็มนะครับ กอไก่มีแผนงานตรงไหม ตรงนะครับ อันนี้ใช่เลย ข้อขอไข่มีสถานพยาบาลก็มีสถานพยาบาลก็ตรงอีก คอควายมีเครื่องมือไหม มีเครื่องมือเครื่องใช้ก็ตรงอีกนะครับ งองูมีผู้ประกอบวิชาชีพก็คือมีผู้ประกอบวิชาชีพ เอ้ย อันนี้ก็ตรงอีก ต่อไปครับ มีป้ายชื่อสถานพยาบาล มีชื่อสถานพยาบาล เอ้ย ก็น่าจะตรงอีก เอาตกลงอันไหนข้อไหนผิด ข้อนี้มันแสบนะครับ ข้อนี้โหดก็คือว่าเขาเล่นแค่ตรงเนี้ย เขาเล่นคำตรงนี้นิดเดียวเอง มีชื่อสถานพยาบาลเราดูแล้วเคิมเลย เอ้ยมันถูกนี่นะ แต่ว่าเขาไม่ได้เอาป้ายชื่อนะครับ เขาไม่ได้เอาป้ายชื่อ เขาขอแค่ชื่อเท่านั้น นั้นตรงเนี้ยมันมาแกล้งเรา ข้อที่ไม่ถูกก็คือข้อนี้ครับ ไม่ใช่ป้ายนะครับ ต้องเป็นชื่อเฉยๆ นั้นอันนี้ก็ตอบข้อจอจาน นั่นก็คือตรงนี้ที่อยากเน้นก็เพราะว่าไอ้ตรงมาตราสิบไอ้ข้อประเภทแบบเนี้ย นะครับ ที่ผมทำสรุปเป็นคำสั้นๆให้อันพวกนี้ควรท่อง นะครับ ควรท่องเพราะเขามีสิทธิ์ออกมาได้ แต่อันที่ เราคิดว่าเราจะปล่อยผ่านไปเนี่ย คือส่วนที่ยิบย่อยตรงนี้ เดี๋ยวผมเอาตรงนี้ให้ดูนะครับ โอเค มาสรุปก่อนจบกันหน่อยนะครับ ก็คือพวกที่เป็นหัวข้อพวกนี้เราควรท่อง นะครับ หัวข้อพวกนี้ควรท่อง แต่ส่วนยิบย่อยก็คือผมยกตัวอย่างในหน้าหน้าหน้ารองสุดท้าย นะครับ หน้ารองสุดท้ายก่อนจบเนี่ย อย่างตั้งแต่หลังโฆษณาไปนะครับ ตั้งแต่หลังโฆษณาเสร็จ อ่ะ ตรงนี้สิ หลังโฆษณา เช่นนะครับ ตรงมาตรา สี่สิบ การเปลี่ยนแปลงการประกอบกิจที่ไม่ได้รับอนุญาตจากผู้อนุญาตฝ่าฝืนปรับหมื่นหนึ่ง อันนี้มันเป็นหมวดพวกที่จะเสียค่าปรับ เสียค่าปรับยิบยิบพวกนี้นะครับ ซึ่งครั้งที่แล้วผมไม่ค่อยเจอนะ พวกนี้ พวกนี้จะไม่ค่อยเจอเลยนะครับ ตัวเลขถ้าเป็นค่าปรับ ค่าปรับจะเจอค่าปรับที่แรงที่สุด โหดที่สุดนะครับ อย่างเช่นถ้าพรบนี้โหดสุดคืออะไร โหดสุดก็คือ ถ้าไม่มีใบอนุญาตประกอบกิจ ก็คือถ้าเราไม่ได้มีใบอนุญาต แต่เราไปเปิด สถานพยาบาลอันนี้ ห้า ปี คุก ห้า ปีนะครับ แล้วก็ปรับ หนึ่งแสน เช่นเดียวกัน ของผู้ดำเนินการ ผู้ดำเนินการลูกน้องเราที่เราจะจ้างมานะครับ ผู้ดำเนินการถ้าเขาปลอมไม่มีใบอนุญาตนะครับ ฝ่าฝืนก็ ห้า ปี หนึ่งแสน อันนี้คือโทษสูงสุด สูงสุดนะครับ เท่าที่ครั้งที่แล้วเขาออกนะครับ โอเคครับ เพราะฉะนั้นขอให้ท่านประธานโต้งแล้วก็เจฟช่วยทำแบบฝึกหัดต่อนะครับ ช่วยทำแบบฝึกหัดเพิ่มเติมต่อ โอเค ใน ในขั้นแรก อาจจะทำไปกลางโพยไปก่อนก็ได้นะครับ ให้เห็นว่า ให้เห็นว่าแต่ละหมวดแต่ละหมู่เป็นยังไงนะครับ โอเคครับ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันพรบต่อไปนะครับ วันนี้ก็ขอจบแค่นี้ครับ สู้ๆนะครับ